ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่ผู้สุคนค่ะพี่น้อง อัปเดตคิวงานการแสดงรายงานการแสดง ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องวันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด นะคะพี่น้อง ตามปกติคิวงานของเพิ่นนะคะเพิ่นจะมี สาม งานก็คือ งานที่หนึ่งนะคะพี่น้องเปิดคลินิกดีออร่าเสริมความงามนะคะพี่น้องดีออร่าของน้องโกกิน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตรง สามแยกศาลหลักเมืองนะเลี้ยวซ้ายไปทาง ตลาดสีเมืองทองค่ะพี่น้อง แล้วก็งานที่สองก็คือบอสไลฟ์ น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บไลฟ์น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บ งานที่สามปกติสิเป็นคอนเสิร์ตเต็มวงอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลกุดรัง อำเภอ กุดรัง จังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นแจ้งบอกว่า เลื่อน เลื่อนการแสดงออกไปนะคะพี่น้องด้วย อ่าฟ้าฝนชนท่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่เอื้ออำนวยพายุเข้า แล้วก็ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว แล้วก็เป็นช่วงฝนที่ฝนสุดท้ายนะคะพี่น้อง ฝนสั่งฟ้า บอสก็เลยเลื่อนการแสดงออกไป แต่สิมีอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้สามคิวงานก็เลยเหลือสองคิวงานค่ะ เป็น เปิดสถานเสริมความงามดีออร่า แล้วก็ไลฟ์สดน้ำปลาร้าสิริพรค่ะพี่น้อง สำหรับบรรยากาศเมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นแสดงที่ตลาดนัดกลางดง อ่าตำอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอยู่ปากช่องค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าโอ้ขี่รถผ่านมานี่ มีตั้งแต่ป้ายคณะลิเกเต็มไปหมด สิเจาะได้บ่น้อพี่น้องเฮาเป็นแบบว่าค่ายเพลง โตเกียวมิวสิกแบบหลากหลาย แต่ว่าทางโคราชขึ้นไปฮอด อ่ากรุงเทพเนี่ย เพิ่นมักลิเกเล่าว่าค่ะพี่น้องกะวันๆอยู่ไต ใจตุ่มตุ่มต่อมต่อมอยู่ทำยังไงดีเนาะแล้วบอสก็มาไล่ขายบัตรเองได้ค่ะพี่น้องส่งลิงก์เองส่งภาพให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่สนับสนุนซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาด้วยตนเองพี่น้องเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจ เมื่อคืนนี้เป็นงานของผู้จัดคือการวาน แต่ว่าบอสบิ๊กก็ซอยเต็มที่ แรกๆก็เหมือนจะคนไม่เยอะ แต่พี่น้องเลิกๆมาถึงเวลาการแสดงก็อาญะคือเก่าโอ้ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแสดงมองใดได้รับความนิยม แม้ว่าที่ตรงนั้นจะเป็นถิ่นเก่าของ ลิกงลิเกหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าก็ได้รับ ความส่งเสริมสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับอย่างเนืองแน่นคือเก่าค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นปรับสคริปต์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่างบอสบิ๊กก็ใส่ชุดแดงสวยงามน้องยูริพระเอกน้อย เพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่ไลฟ์สดว่าวันนี้จะเปิดตัวพระเอกน้อยด้วยชุดใหม่ เมื่อคืนกับชุดใหม่อีหลีค่ะพี่น้องเป็นชุดที่ขาวบริสุทธิ์สวยงาม เหมือนกับอะไรอ่ะ เหมือนกับพี่ไหมไทยมีคนแซวว่าเหมือนกับพี่ไหมไทย ก่อยคือจอมยุทธเด้นะคะพี่น้องนี่คือจอมยุทธเด้นะคะพี่น้องเป็นชุดจอมยุทธเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง โดยมีแม่แซมนะมายืนสังเกตการให้กำลังใจ ดูเวลาที่น้องแสดงหน้าเวทีเพื่ออะไรเพื่อเก็บตก แล้วระดับผู้บริหารจังบอสบิ๊กล่ะค่ะบ่พลาดค่ะพี่น้องตั้งแต่ชุดแรกจนถึงตัวเองจะออกฉาก เล่าไปลบยุลืบเพื่อดูแลควบคุมการแสดง จนมีคนแซวว่าระวังลูกน้องลืมเนื้อเด้อ ระวังลูกน้องลืมอ่าท่าทางการแสดงเด้อบอส บอสมาจอบเบิงบอสมาแอบเบิงนั่นคือความใส่ใจความตั้งใจ ความเอาใจใส่ของ ซี อี โอ ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะแอดว่าบอกหลายใหญ่ห่างสิให้ไปชมบรรยากาศ ที่ตลาดนัดกลางดงเมื่อคืนนี้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เพราะว่าเมื่อแลงเฮาบ่มีคอนเสิร์ตแล้วค่ะพี่น้องไปรับชมกันเลยค่ะรับชมกันแล้วแอดขอโตลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
ฝากพรดูแลแม่ที ต่อแต่นี้ คงไว้แค่เพียงภาพจำ ส่งนางฟ้า คืนสวรรค์ที่ปลายฟ้าที่เดิมตรงนั้น ไม่เลือนหายยังจดจำไว้ในหัวใจ สู่สวรรค์พระพาลัย หัวใจ ของลูก
คนไอพอแม่ก็ลาพอใจ พี่น้องคนจริงใจ ใจ อันนั้นบอกนิสั บอกกันได้เลยสิไปหาแม้สิละลายหัวใครหน้าไม่บางลาคนไทยเวลาอย่างไรอีหยังสิเมื่อกระตั้งเลยพอคนว่าอายพอแค่บ่ลาพอใจ อีเท่าคนดีจริงใจ ได้ ได้พอ
รอคือบอกสกายดีกูบอกว่าดอก
โอ้ย นี่คือข่อยนั่นแง่
กองเจ้าจังสี่ที่ว่ารอดน่ะ
โอ้ยนี่ล่ะ
ขันมาแล้วอยู่แล้วกินมาสั่นจะของกินแต่แล้วดีๆผู้ใหญ่บ้านกันละ
ผู้ใด
กูจะพาไปตั้งคณะไม่มือกูเสียคนแล้วกูอยากเป็นพระเอกก็ได้กูเป็นให้ก็กูเป็นตลกที่เบิร์ดติดพระตา
แม่อีหลี
ตลกก็พ่อให้กูตั้งหัวเวที
บุญ
แนวกินเจ้าของนี่แต่แนวแซ่บๆมันลูกน้องมาสั่น
ดูเรื่องที่ไหน
กินแต่หัวปลาทู
เพื่อนเพื่อน
แต่ต้องเผชิญกับคนประจำทาง ชาย ย้อนตัวบ่สมเงินเสียตัวบ่ออกแน่ต้องก้มหน้าเดิน ปวดเหลือเกินหัวอกลูกผู้ชายถ้าขออภัย หลายๆเด้อแม่ โอ้ โอ้โอ้
แม่ค่อยมาลา แม่ค่อยใส่ไฟมา คอยที่ข้างข้างแน่ ให้เอาห่อหมกหัวไปฝากตา ไว้เย็นแน่ โอ้ยน้องอีเม แต่ยังว่าค่อยขี่ทาง ปากช่องอยู่ไหนครับ
อันนี้ใจมือสองคนทูเป็นใครจะเป็นนิ้วจูเป็นพอ
โอเคค่ะพ่อน้องเบส
โอ้ยมันนี่ก็มาเป็นแดนเซอร์อยู่แต่ว่าที่จริงอ่ะหนูเป็นนักร้องได้แม่
แม่ใช้อีกแล้วนี่ ที่จะมาเอินแม่ไปแล้วนี่พ่อนะนี่